ครู่นะครับ นภัสนะครับ ช่อง YouTube ของอำเภอสนมของเรานะครับ โอ้โอ้เสียง
สวัสดีครับวันนี้
โลสองโลโลโลเสียงแรงร้อนหนึ่งสองสามสี่ห้า
คนรักหนังกลางแปลงก็ได้มา ถ่าย นี่นะครับ กมลพร
ค่ำคืนของวันที่
ภาพยนตร์นะครับ
6เห็นไหม6หรือ7 7
7ครับ7
ค่ำคืนของวันที่7แล้วนะครับ กับงานสินค้าโอท็อปครับที่อำเภอสนมครับยังอยู่นะครับ วันนี้ถึงวันที่4กันยายนนะครับ จบจากนี้เดี๋ยวเราไปต่อที่ อำเภอท่าตูมนะครับ คุณสมควรน่าจะสายกล้องไปสายนั่นรวมแล้วล่ะมา
อันนี้คืนที่7นะครับ กับกมลพรภาพยนตร์นะครับงานสินค้าโอท็อปที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับพิกัด ก็ มาชมกันได้นะครับมาจับจ่ายสินค้านะครับแล้วก็ซื้อสินค้าเสร็จก็มาดูหนังกัน หนังกลางแปลงนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ ยังมีฉายให้ชมกันอยู่นะครับ หนังบุรีรัมย์นะครับกมลพรภาพยนตร์ วันนี้เสียงน่าจะกระหึ่มครับได้ข่าวแว่วๆว่าเปลี่ยน เบสนะครับ เปลี่ยนเบสแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นขนาด21 นิ้วนะฮะ ก็จอก็ใหม่นะวันนี้ จอใหม่ เบอร์โทรก็ติดต่อเรียกใช้บริการได้นะครับกมลพรภาพยนตร์ครับ เบอร์ อีกครั้งนะครับ08ก็เจ้าภาพท่านใดมีงานขึ้นทำบุญบ้านใหม่มีงานบวชงานอัฐิ งานต่างๆนะครับก็สามารถ เรียกใช้บริการ กมลพรภาพยนตร์ได้นะครับเจ้าของใจดีนะครับเจ้าของใจดีรูปหล่อใจดี <laughs> ครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวขอไลฟ์สดสัก5 นาทีแป๊บ
ครับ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  ผมจะ ครับก็วันนี้ก็ลั่นที่นี่นะครับที่ หน้าที่ว่าการอำเภอสนมนะครับก็ปักหลักอยู่ที่นี่จนถึงวันที่4กันยานะครับ ก็รวมเบ็ดเสร็จก็10 คืนนะครับ คืนนี้ก็เป็นคืนที่7เนาะวันที่1แล้ว ถึงวันที่4นะครับคืนสุดท้ายนะครับ